ซึ่งเจ้าหนี้รายนี้ของลูกค้าก็คือบริษัทบริหารสินทรัพย์ เจ เค เจ้าหนี้จอมโหดแห่งยุคนะครับ อย่างวันนี้นะเพื่อนๆจะเห็นว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุดนะที่พวกผมจะต้องได้พักผ่อนนะแต่ว่าเราพักผ่อนไม่ได้นะครับ เพราะว่าปัญหาของลูกค้าเราก็คือปัญหาของเรานะครับ
ครับ ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะ เช้านี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ผมจะต้องเดินทางไกลไปที่สุรินทร์นะ ไปกลับก็พันกิโลนะฮะ วันนี้เราก็ไปเซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหม่ของบริษัทเรานะครับ ครับ ก็ขับรถกันมาได้ครึ่งค่อนทางแล้วนะฮะ อีกประมาณเกือบสองชั่วโมงก็ถึงที่หมายของเรานะฮะ คือสถานที่ตั้งกิจการลูกค้านะครับ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะ ทีมงาน Antonio ก็ไม่ได้พักผ่อนนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าที่มาให้เราเป็นคนดูแลที่ปรึกษาการเงินให้เนี่ย ส่วนใหญ่นะฮะ จะทนแล้วก็ยื้อมา มาจนรู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้ว พอจะไม่ไหวแล้วก็สุดท้ายเนี่ย กระบวนการเนี่ยมันก็จะไปถลำลึก เจ้าหนี้มันก็จะเล่นแล้วพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นผมเลยต้องรีบมา พอลูกค้าตัดสินใจว่าเฮ้ยให้ Antonio เจรจาหนี้ให้ก็ มันก็เลยต้องรีบนะ เพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์เราก็ต้องทำงานกันนะ เดี๋ยวเราก็ยืดเส้นยืดสายเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้เราขับรถกันมาใกล้ถึงที่ตั้งกิจการลูกค้าแล้วนะครับ ก็เลยเที่ยงแล้วฮะ ตอนนี้บ่ายกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเยี่ยมชมกิจการลูกค้า แล้วก็สัมภาษณ์ลูกค้านะครับ ขอข้อมูลเพื่อที่จะกลับไปทำการบ้าน เพื่อที่กลับไปเขียนแผนเสนอเจ้าหนี้นะครับ ซึ่งเจ้าหนี้ของลูกค้ารายนี้คือบริษัทบริหารสินทรัพย์ เจ เค นะฮะ ขาโหด ขาโหดประจำพศนี้นะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีกับ เจ เค อ่ะนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับ
ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราพบลูกค้าเซ็นสัญญาแต่งตั้งให้บริษัท Antonio เป็นที่ปรึกษาการเงิน แล้วก็ภารกิจของเราก็คือมีหน้าที่ไปเจรจาแก้หนี้นะครับ ซึ่งเจ้าหนี้รายนี้ของลูกค้าก็คือบริษัทบริหารสินทรัพย์ เจ เค เจ้าหนี้จอมโหดแห่งยุคนะครับ อย่างวันนี้นะเพื่อนๆจะเห็นว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งเป็นวันหยุดนะที่พวกผมจะต้องได้พักผ่อนนะ แต่ว่าเราพักผ่อนไม่ได้นะครับ เพราะว่าปัญหาของลูกค้าเราก็คือปัญหาของเรานะครับ เพราะว่าเรารับงานลูกค้ามาแล้วนะ ให้เราเป็นตัวแทนในการแก้หนี้ เป็นตัวแทนในการเจรจาหนี้ เป็นตัวแทนในการเสนอแผนนะ เพราะฉะนั้นเจ้าหนี้รายนี้จะขึ้นชื่อลือชาว่าโหดเหี้ยมขนาดไหน เราก็ต้องทำให้เต็มที่และสุดความสามารถ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าลูกค้าผมรายนี้พยายามลากปัญหาแล้วก็เขาเรียกว่าฝืนถูลู่ถูกังกันจนมาถึงขั้นที่เรียกว่าถูกฟ้องแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็จะทำให้ดีที่สุดนะ เอาเป็นว่าเราจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของผมรายนี้และลูกค้าของเราทุกๆรายนะครับ วันนี้ก็ สะบักสะบอมมากจบเป็นแค่นี้แหละนะครับฝากกันไว้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับท่านไหนนะครับเป็นลูกหนี้หรือมีปัญหาเรื่องหนี้สินหรือมีคนรู้จักมีปัญหาหนี้สินนะต้องการให้เราช่วยเหลือให้เราดูแลนะครับก็ติดต่อทีมงานเราเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับก็ตามนี้แล้วกันนะขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะฮะแล้วก็เจอกันอีกทีในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ